สวัสดีครับ winnit Channel วันนี้ เราพามาชมวิวสวยๆนะครับแถวอำเภองาว ลำปาง มาจากพะเยา มีอยู่3งานนะครับ เราอยู่กันที่ RB 134 เสา15ต้น หลัง อบต.บ้านร้องนะครับ อบต.บ้านร้องเทศบาล หลังเทศบาลบ้านร้อง นี่ครับเป็นแนว สวย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเช้าๆนะครับมี3งานแล้วก็เก็บวิวสวยๆแล้วครับ ไปฝาก เพื่อนท่านผู้ชม ครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปประวัติศาสตร์การสร้างรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ขณะนี้เราอยู่กันที่ RB 134บ้านร้องอำเภองาวลำปาง ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ชมวิวเราก็มาสุดยอดละ เสา15ต้นนะครับ ก็ ปรับแบบ เบอร์12นู้นแหละครับตรงแถวรถบรรทุก นี่ครับเสื้อสีส้มนู้นแหละ ครับ นี่คือ RB 134บ้านร้องลำปางนะครับ นานๆจะได้มีคลิป ครับทุกวันนี้วิ่ง พะเยาลำปางลำปางพะเยา วันละ3รอบ4รอบ งาน เร่งนะครับท่านผู้ชม ปีหน้าก็จะ เริ่มวางราง ครับก็มีงานให้เก็บกัน เยอะแยะมากมายครับ พอดีจุดนี้มี3งาน ใช้เวลาสัก น่าจะ2ชั่วโมงกว่าก็เอาเป็นคลิปสั้นๆ บันทึกวิวสวยๆ ให้ เพื่อนได้ชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป ขณะนี้แอดมินก็มายืนอยู่ บนสุดละนะครับ เนี่ยครับ RB 134เราอยู่บนยอดเขา นะครับสุด มุ่งตรงไปสู่เมืองพะเยานะครับไปที่นี้ก็ไปเมืองพะเยานะครับ ฝนครึ้มมาละนะครับพายุบัวลอยก็ เริ่มก่อตัวละเริ่มขึ้นฝั่ง มาทางเวียดนาม ชมวิวเก็บบรรยากาศ เช้า 9:17 น. 3 งานนะครับ RB 134เราก็พยายาม รวบรวมคลิป ไปฝากเพื่อนๆกันครับ เผื่อถูกใจครับกดไลค์กดแชร์ฝากด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับบันทึกเป็นคลิป ประวัติศาสตร์ในการ สร้างรถไฟ ให้ท่านได้ชมกัน เบอร์ 12 นะครับเพียร์ 12 ที่กำลังปรับแบบกันอยู่ แล้วก็มา 13 แล้วก็ไปเบอร์ 2 นะครับก็ 3 งาน ก็วนเวียนอยู่แถวๆอำเภองาวนะครับจังหวัดลำปางอยู่นี่แหละ ครับส่วนงานที่พะเยาก็เหลือแต่เก็บพื้นคอนกรีตที่ เทสะพานไปแล้วนะครับ ช่วงตั้งแต่สถานีหน้ามอพะเยาไปก็จะเริ่มวางรางปีหน้านะครับปีหน้า ส่วน ทางอำเภองาวลำปางนี่ก็ น่าจะไล่ๆกัน ไล่วางตั้งแต่ สถานี หน้ามอพะเยาครับไล่ไปเมืองเข้าเมืองพะเยาไล่ไปภูกามยาว ครับประมาณนั้นครับส่วน เขตลำปางเขตอำเภองาวเราก็ยัง มีคลิปให้ท่านดูอยู่ครับ ยังเริ่ม เปิดหน้างานก็มี RB 128 เสา14 ต้นนะครับก็ยังเข้าไปหน้างานกันไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ RB 134นะครับฝั่งเทศบาลบ้านร้อง อบต.บ้านร้อง แต่เช้าสักคลิปหนึ่งครับ3 งาน ชมวิวนะครับให้เพื่อนได้ชมวิว บรรยากาศอำเภองาว ส่วนงานก็เดี๋ยวไปเจาะกันใกล้ๆมีชมวิวก่อน ขอบพระคุณนะครับติดตาม 5,000 Subscribe ที่เพื่อนเข้ามากดให้กำลังใจครับ ฝากด้วยนะครับฝากช่องน้องใหม่ winnit Channel ไปก่อนนะครับวันนี้พามาชมวิวเดี๋ยว หน้างานก็ไปเจาะกันนะครับไปเจาะเป็นคลิปสั้นๆนะ ครั ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะงานใกล้ๆกันนะครับ วันนี้ก็ เอาวิวสวยๆไปฝากก่อน ตามมานะครับ รักษาสุขภาพนะครับ พายุบัวลอยมาแล้ว ไปก่อนนะครับ ไปก่อน สวัสดีครับ